สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
วันนี้จะพามากิน
ซอยจุจุค่ะ
ซอยจุกับแจ่วเพียขมๆอำลำ
แมนค่ะเรา มีผักค่ะ
เมนูนี้คนขอมาหลายครับเลยจัดให้เลยครับเมนูนี้
แมนนะคะ
เอาแล้วเนาะ <laughs> วันนี้บอหลายครับ มือใหม่สั้นนะครับอยากกินลำมะลุยห้อง
กินนำกันค่ะพี่น้อง
อืมสิ
นะคะเอ้ย
แบบลวกเอาก็มีนะครับนี่
ไม่ทั้งหลวมไม่ทั้งเยอะค่ะพี่น้องกินได้สองอย่าง
อืม
แซ่บ เนื้อส่วนแห้ง
อืม พอจะออกจากเคียงดีเนาะ
มา เขาต่ออันแบบถั่วค่ะพี่น้อง ถั่วกับหวานทั้งกรอบค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
ค่ะ
แจ่วคุ้มอำลำ อืม ทำแบบหมกทั่ว
ทางนี้ก็เพิ่งหัดกินซอยจุเป็นครั้งที่ที่สองค่ะพี่น้อง
ขออภัยคนมากินดิบนะครับ อืมเจ้า มาทานครับเจ้านะ
ฮ่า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  อาหารสากลค่ะ
อืม อืม มาทานอยู่
มา
กินโตร่มหนาวครับพี่น้องหนาหนาวมาละ อืม
เออมัน
เผามัน เผา
ประทับใจแห้งค่ะพี่น้องเป็นครั้งที่สองที่แบบแซ่บแห้ง
พอแล้ว อืม
อุ้ย
อืมแซ่บอะไร
มือสั่นมือสั่น
อืมติ้งติ้งเลยครับ
แล้วพี่น้องมึงตอนมายังไง
อืม โอ้ เกินคำบรรยายครับ
แซ่บแฮงพี่น้อง
อืม
เขากับหน้าหนาวสิสิเขามาอยู่ค่ะตอนรับหน้าหนาว คมดีแก้ว
อืม ผมลำแบบ
อืม
อืม อืม
ธรรมดาละสามร้อยเกินเนาะ
ไม่ได้สิภาค อืม
รวมแห้งค่ะตาเสือพากับเปรี้ยวบ่
อื
ค่ะพี่น้อง
มเอาคักๆเลย
นี่เลยค่ะ อืม
ผมสิบ่ถนัดปานใดครับของดิบๆครับ เดี๋ยวเพิ่นสิมักอยู่ดอกดิบๆนั่นน่ะ อื
พักต้องแสบแล้ว
ม
เป็นคำบรรยาย
เดี๋ยวสิพาก <laughs> เบ้ย
อืม
โอ้มันมันดี น้ำเต้าหู้ครับ หายแล้วครับอือหือ
มาเลยค่ะพี่น้องไปกินน้ำกัน ของแซ่บกว่าอีสานค่ะ ผู้ใดก็มัก
กรุบกรุบอือหือ
เมนูนี้ค่ะ ซอยจุ ค่ะ ค่ะพี่น้อง แซ่บปลำเปลือค่ะ ถ้าใครไปร้อยเอ็ดคือต้องกินเมนูนี้ค่ะ ขาดบ่ได้คือซอยจุ นะคะพี่น้อง นัวแห้งค่ะพี่น้อง
เอาละเนาะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วครับพี่น้องครับ ซอยจุตามคำขอที่หลายคนขอมานะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ